โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ซึ่งทีมของพวกเราก็มีสมาชิกทั้งหมดสิบคนคือ หนึ่ง นางสาวแสงจันทร์ชีคอ สอง นายวิรพลเอโปกู สาม นายยุทธนาเยเมียง สี่ นายเจ๋อเว่ยยื้อ ห้า นางสาวเพชรนาแซ่ตุ หก นางสาวอารีเยมู เจ็ด นางสาวนาสุจันคือ แปด นายยุทธนาเวียงกา เก้า นางสาวสิริพรชัยวิชิต และดิฉันนางสาววนิดากอง จะมานำเสนอกิจกรรมสภานักเรียนในรูปแบบโลกประชาธิปไตย ซึ่งมีนางสาวแสงจันทร์ชีคอ และดิฉันนางสาววนิดากองคือเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะสำหรับวิถีชีวิตประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นมีมาเกือบร้อยปีแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกิจกรรมโครงสร้างการบริหารงานของสภานักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งของอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะว่ามีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยนะคะ
ค่ะและโรงเรียนแห่งนี้นะคะก็มีชื่อว่าโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยานะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่ากออำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายอยู่ห่างจากถนนเชียงรายเชียงใหม่เข้าไปในระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะเรามาทำความรู้จักกับเขากันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวีรพล
สวัสดีครับ
คุณวีรพลคะอยากทราบว่าที่มาของสภานักเรียนโรงเรียนแห่งนี้ได้มาได้อย่างไรคะ
ครับสภานักเรียนที่ได้มานั้นอาศัยหน้าตาดีอย่างผมซึ่งหล่อใกล้เคียงกับคุณณเดชน์ครับ
แม้คุณวีรพลนี่อารมณ์ขันจริงๆนะคะ
ครับเราก็มาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ เรามาดูที่มาของสภานักเรียนว่ามีที่มาอย่างไรนะครับหนึ่งสภานักเรียนของโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยามาจากการเลือกตั้งและการแต่งตั้งครับสองสำหรับการเลือกตั้งเราจะมีสมาชิกสภานักเรียนจากการตั้งพรรคขึ้นมาซึ่งพรรคส่งผู้สมัครได้ไม่เกินสิบห้าคนครับ สามในปีนี้เรามีสมาชิกสภานักเรียน ที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสิบห้าคนครับ สี่ ขั้นตอนการเลือกตั้งคุณยุทธนาจะมาช่วยนำเสนอครับเชิญครับ
ครับสำหรับกระบวนการการเลือกตั้งของเราก็มีอยู่สามขั้นตอนดังนี้นะครับหนึ่งขั้นเตรียมการสองขั้นปฏิบัติงานและสามขั้นสรุปครับสำหรับขั้นเตรียมการนั้นเราก็จะเริ่มจากการประชุมของคณะกรรมการชุดเดิมนะครับเพื่อที่เราจะรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับเราจะแต่งตั้งกกตนะครับซึ่งเราจะใช้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาสมัครใใจเป็นกกตฝ่ายต่างๆในการดำเนินการเลือกตั้งครับ จากนั้นนะครับกกตจะร่วมกันวางแผนการเลือกตั้งและสภานักเรียนจะเชิญวิทยากรในท้องถิ่นมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้เชิญสอบตในหมู่บ้านนะครับมาให้ความรู้แก่นักเรียนของการเลือกตั้งครับ ส่วนขั้นปฏิบัติงานนะครับกกตจะรับสมัครผู้สมัครเลือกตั้ง จากนั้นประกาศรายชื่อผู้สมัครผู้สมัครหาเสียงกกตประชาสัมพันธ์และดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับจากนั้นจัดการเลือกตั้งและนับคะแนนครับและขั้นสุดท้ายนะครับขั้นสรุปครับ กกตจะรวบรวมผลการเลือกตั้งประกาศผลและรายงานผลการเลือกตั้งต่อผู้อำนวยการโรงเรียนครับสำหรับขั้นตอนการเลือกตั้งของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับครับ
ครับส่วนการแต่งตั้งนั้นก็จะเกิดขึ้นภายหลังการประชุมสภาครั้งแรกเมื่อเราทำการเลือกประธานนักเรียนรองประธานนักเรียนและแบ่งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆแล้วเราก็จะสอบถามคณะกรรมการอีกว่าต้องการคณะกรรมการเพิ่มเติมหรือไม่หากต้องการเราก็จะทำการคัดเลือกและแต่งตั้งในที่ประชุมผู้ที่เหมาะสมเป็นสภานักเรียนเพิ่มเติมครับ
ค่ะคุณวีรพลคะแล้วโครงสร้างสภานักเรียนของโรงเรียนนี้เป็นแบบไหนคะเพราะว่าในแต่ละโรงเรียนมักมีโครงสร้างที่แตกต่างกันไปตามบริบทนะคะ
ครับส่วนโครงสร้างสภานักเรียนของเรานั้นก็จะแบ่งออกเป็นสามฝ่ายใหญ่นะครับโดยจะให้คุณลีเจอมาช่วยอธิบายให้ฟังครับเชิญครับคุณลีเจอ
ขอบคุณครับคุณวีรพงศ์สำหรับโครงสร้างสัมพันธ์นักเรียนแล้วเราแบบเป็นดังนี้นะครับมีประธานคือคุณวีรพงศ์รองประธานสามฝ่ายดังนี้หนึ่งรองประธานฝ่ายกิจการคือคุณยุทธนาดูแลกิจการหน้าเสาธงดูแลเขตรับผิดชอบและกิจกรรมปลูกฝังค่านิยมที่ดีสองรองประธานฝ่ายปกครองซึ่งมีกระผมดูแลกิจกรรมแต่ความได้ถูกระเบียบตรวจสอบระเบียบโรงเรียนและกิจกรรมสารวัตรนักเรียน สามรองประธานฝ่ายวิชาการคุณแสงจันทร์ ร่วมกับฝ่ายกิจกรรมดูแลกิจกรรม ปลูกฝังค่านิยมที่ดีกิจกรรมวันสำคัญและกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้และกิจกรรมประชาสัมพันธ์โดยมีครูพันธ์สมอเป็นครูที่ปรึกษากิจกรรมสภานักเรียนครับ
แล้วรายละเอียดฝ่ายกิจกรรมล่ะคะ
ครับเราก็ขออธิบายกิจกรรมหน้าเสาธงและกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียนนะครับ โดยจะให้คุณเพ็ญพุกาเป็นผู้อธิบายกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับส่วนคุณสุนิสาเป็นผู้อธิบายกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียนครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ กิจกรรมหน้าเสาธงนั้นด้านคารวธรรมจะมีการนำร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาและอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ด้านสามัคคีธรรม จะมีการจัดระเบียบแถว ปัญญาธรรมจะมีการรับฟังข่าวสารข้อคิดนิทานจากครูหรือผู้บริหารงานค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียนนะคะ ด้านคารวธรรม ในการหารายได้นั้นเราต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพ อ่อนน้อมและยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อให้ลูกค้าประทับใจในการบริการของเรา ด้านสามัคคีธรรม ในการหารายได้นั้นเราก็จะแบ่งกลุ่มกันทำงาน โดยให้นักเรียนหญิงทำขนมร่วมกับคณะครู ส่วนนักเรียนชายก็แบ่งเวรกันขายขนม ด้านปัญญาธรรมเราได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทาง เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมประจำตัวที่ดีค่ะ
ครับต่อไปเราก็มาดูฝ่ายปกครองกันนะครับในกิจกรรมสารวัตรนักเรียนด้านคารวะธรรมนะครับเราในฐานะตัวแทนสภานักเรียนซึ่งถือเป็นตัวแทนนักเรียนทั้งหมดเราก็จะแต่งกายเรียบร้อยให้ตรงตามระเบียบของโรงเรียนนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่น้องๆเหมือนคำกล่าวที่ว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับด้านสามัคคีธรรมนะครับเราก็จะช่วยคุณครูจัดแถวน้องๆป หนึ่งครับซึ่งเด็กและมีจำนวนมากครับคุณครูอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับด้านปัญญาธรรมนะครับเราก็จะช่วยคุณครูจัดกิจกรรมนิทรรศการต่างๆเช่นจัดเตรียมอุปกรณ์สถานที่ในการจัดงานเป็นต้นนะครับ
ค่ะส่วนฝ่ายวิชาการนั้นเรามาดูกิจกรรมโครงงานคุณธรรมที่มีชื่อว่านิทานคุณธรรมรวมพลังสามัคคีทำดีถวายในหลวงปีสองนะคะ ด้านคารวธรรมเรามีการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเป็นการให้นักเรียนไหว้ผู้ที่มีความอาวุโสกว่ารวมทั้งคณะครูเพื่อเป็นการเสริมสร้างคารวธรรมระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะคะด้านสามัคคีธรรมเราจะจัดระเบียบแถวและช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนทุกวันและหลังน้ำท่วม ด้านปัญญาธรรมนะคะเรามีการ มีการทำนิทานคุณธรรมเป็นการทำหนังสือเล่มเล็กโดยอาศัยเวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วนำไปเล่าให้กับน้องๆชั้นประถมฟังในช่วงพักเที่ยงซึ่งน้องๆจะชื่นชอบมากค่ะกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมประจำตัวโดยมีผู้ปกครองเข้าร่วมด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะกิจกรรมบันทึกความดีจากยอดดอยเป็นการให้นักเรียนบันทึกกิจวัตรประจำวันของตนเองตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเพื่อเป็นการฝึกคุณธรรมขั้นพื้นฐานค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราขอพูดถึงกิจกรรมจิตอาสาและจิตสาธารณะ ซึ่งเราได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เราได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่โครงการหลวง และประชุมชาวบ้านหยอกบ้านนาเปิดเพื่อนำต้นไม้ไปปลูกเนื่องในวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาค่ะ สอง ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน เราจะพาน้องๆไปช่วยกันเก็บขยะตามชุมชนค่ะ สาม ทำความสะอาดลำห้วยบริเวณโรงเรียนและชุมชนค่ะ สี่ สุดท้าย สืบเนื่องจากโครงการคุณธรรมระยะที่สองที่เราจะขยายผลจากโรงเรียนไปสู่ครอบครัวและชุมชน โดยพวกเราจะไปเล่านิทานให้เด็กๆฟัง พร้อมทั้งสอนให้เด็กๆฝึกอ่าน และสอนหนังสือผู้ใหญ่ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ในวันอาทิตย์หลังจาก เสร็จพิธีกรรมที่โบสถ์แล้ว เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการทำกิจกรรมค่ะ
ค่ะและท่านคณะกรรมการก็ได้ทราบที่มาโครงสร้างและวิธีการดำเนินงานของสภานักเรียนโรงเรียนนี้ไปแล้วนะคะแล้วคุณวีรพลนะคะมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับสภานักเรียนของเราดำเนินงานได้อย่างราบรื่นกระผมต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนครูที่ปรึกษาและคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้นำเสนอกิจกรรมในวันนี้ พวกเรามีความแตกต่างและมีความหลากหลายทางชนเผ่า จำเป็นต้องอาศัยความสามัคคีเป็นอย่างมาก เพื่อให้งานเหล่านั้นสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
ซึ่งพวกเราและนักเรียนก็เปรียบเสมือนต้นกล้าเล็กๆที่พร้อมจะเติบโตให้ร่มเงาและเป็นที่พักพิงกับคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเราควรปลูกฝังคุณธรรมตั้งแต่เด็กเพื่อจะได้เป็นพลังในการพัฒนาประเทศในอนาคตดังคำกล่าวที่ว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าสวัสดีค่ะ
ครับให้ให้ความรู้กับผู้ที่